พูดถึงนกเพื่อนๆก็คงคิดถึงสัตว์ปีกที่บินได้ใช่ไหมครับบินอยู่บนท้องฟ้าบินไปบินมานะฮะบนโลกมนุษย์เราเนี่ยมีนกมากกว่า สองหมื่น สายพันธุ์นะครับ แต่ว่ามีประมาณ หกสิบ กว่าสายพันธุ์เท่านั้นที่ไม่สามารถบินได้จากกันดีนกที่บินไม่ได้เนี่ยก็จะมี นกเพนกวินนกกระจอกเทศนกอีมูนะครับ มันบินไม่ได้นี่ก็เป็นธรรมชาติของมันนะครับแต่ มีนกสายพันธุ์หนึ่งที่บินไม่ได้โดยเป็นฝีมือของมนุษย์นั่นเองครับ นก Parlor Roller เป็นนกชนิดเดียวที่ถูกเพาะพันธุ์โดยมนุษย์ทำให้มันสูญเสียความสามารถในการบินไปนั่นเองครับ ก็คงจะปกติใช่ไหมครับที่มันบินไม่ได้เหมือนนกประเภทอื่นๆที่บินไม่ได้แต่ความแปลกประหลาดของมันเนี่ยคือมันจะเคลื่อนที่ด้วยวิธีการตีลังกานั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆบังเอิญไปเห็นนกพิราบมันแบบมันนอนกลิ้งอยู่กับพื้นเนี่ย ก็คงคิดว่าป่วยหรือว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม แต่ความจริงแล้วก็คือนกชนิดเนี่ยมันถูกสร้างมาโดยฝีมือของมนุษย์ ในตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าไอ้นกชนิดเนี่ยมันถูกสร้างมาทำไมทำมาเพื่ออะไร ทางด้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็เชื่อว่าไอ้นกชนิดเนี่ยมันมีต้นกำเนิดของมันมาแล้วประมาณสองร้อยปี ลองย้อนกลับไปประมาณศตวรรษที่สิบเก้านะครับ ได้มีการค้นพบนกพิราบที่ใช้วิธีการเคลื่อนที่โดยการกลิ้งไปกับพื้นแทนที่มันจะบิน อาจเป็นเพราะว่าร่างกายของมันเนี่ยผิดปกติหรือยังไงก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับ จะได้มีมนุษย์เนี่ย ตั้งใจที่จะเพาะพันธุ์นกพิราบพันธุ์นี้ขึ้นมานะครับโดยใช้วิธีการคัดเลือกพันธุ์ ทำติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับ จนพวกเขาก็ได้นกพิราบพันธุ์ที่มัน กลิ้งไปกับพื้นแบบไม่บินเนี่ย เป็นพันธุ์แท้ๆเลยครับ แท้ขนาดที่ว่ามันใช้วิธีการที่จะกลิ้งไปกับพื้นแทนที่มันจะบินแล้วมันไม่เหมือนนกทั่วไป เดินก็ไม่เดินนะบินก็ไม่บินใช้วิธีการกลิ้งไปแทนนะครับ นกพิราบ Parlor Roller เนี่ยดูภายนอกมันก็ไม่ได้ต่างจากนกพิราบทั่วไปใช่ไหมครับ น้ำหนักตัวของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัม แล้วก็มีสีแตกต่างกันไปนะครับ โดยสิ่งที่ทำให้มันต่างจากนกพิราบสายพันธุ์อื่นนี่ก็คือ มันไม่สามารถบินได้แล้วก็ใช้วิธีการตีลังกากลับหลังแทนครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คืออวัยวะทุกอย่างของมันเนี่ย ก็เหมือนพิราบปกติแล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการบินเลยนะครับก็คือมัน มันเหมือนนกพิราบปกติมากๆแต่ว่ามันไม่ยอมบิน ไม่มีใครทราบสาเหตุว่า ทำไมมันถึงบินไม่ได้มันไม่บิน หรือว่ามันขี้เกียจบิน บางคนก็เชื่อว่ามันมีความผิดปกติของสมองในส่วนที่ควบคุมเรื่องการบินการทรงตัวระหว่างบินนะครับ การที่นกพิราบ parlor roller เนี่ย มันใช้วิธีการกลิ้งไปบนพื้นแทนที่จะบิน แล้วก็ตีลังกากลับหลังเนี่ยมันทำให้เป็นที่นิยมกับผู้ที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะครับ โดยพวกมันเนี่ยสามารถกลิ้งไปได้เรื่อยๆ เป็นระยะทางหลายร้อยฟุตนะครับ โดยสถิติที่มันกลิ้งไปได้สูงสุดของนกชนิดนี้ที่ทำไว้ก็คือ หกร้อยหกสิบสอง ฟุตนั่นเองครับ หกร้อยหกสิบสอง ฟุตนี่มันไกลแค่ไหนก็ประมาณ สนามฟุตบอลสองสนามต่อกัน ด้วยความสามารถของมันเนี่ยทำให้นกพิราบชนิดนี้ ถูกนำมาแข่งขันนะครับ แม้ว่ามันจะบินไม่ได้เนี่ย แต่ว่าผู้ที่นำมันมาแข่งขันก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่ามันจะบินได้นะครับ เขาสนใจแค่ว่ามันกลิ้งได้ก็พอ ส่วนเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของนกชนิดนี้ก็เป็นเรื่องรองจากความสามารถของมันในการกลิ้งไปกลิ้งมาแล้ว แล้วก็ตีลังกากลับหลัง และแน่นอนที่สุดครับว่า นกบินหรือเปล่า เพราะว่านักอนุรักษ์อะมองว่าแบบนกชนิดเนี้ยมันไม่ควรอยู่บนโลกแล้ว มันควรจะสูญพันธุ์ไปได้แล้ว เพื่อนๆคิดว่านกชนิดนี้มันควรจะอยู่ต่อหรือว่าควรจะสูญพันธุ์อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ